ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มติดตามหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเราเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนและวิธีการจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเป็นมาที่หน้าเว็บไซต์ KM Social นะครับเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถมาลงชื่อใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะขึ้นเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันโปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านบนตรงนี้ได้เลยเนาะ ผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับหนูก็จะลงชื่อใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราได้เลือกมากมายเลยเนาะหลักๆก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกันเนาะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดมาที่ตรงนี้ได้เลยแล้วก็หาหมวดหมู่ที่เราเลือกได้เลยนะครับแล้ววันนี้เราจะมาเพิ่มผู้ติดตามตรงนี้เนาะ แล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรากดมาตรงนี้ได้เลยแล้วก็หาบริการของเว็บไซต์ได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการเลือกมากมายเลยเนาะแล้วผมก็จะเลือกเป็นตัวที่2ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราที่อยากจะเพิ่มผู้ติดตามเนาะแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาวางใส่ได้เลยประมาณนี้นะครับจำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสัก100ก็แล้วกันนะครับ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันด้านล่างตรงนี้ได้เลยถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับเราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการงานออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะเด้งมาหน้าบอร์ดการซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เราไปที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะทางเว็บไซต์ก็จะมีหลักๆอยู่3ช่องทางในการชำระเลยนะครับก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซี เข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสม500 บาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับก็สามารถรับชมมาได้เลยนะครับมีทางภาคไทยซับไทยเนาะไม่ว่าข่าวสารเราก็เรื่องเลยนะครับคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้เลยเนาะต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับ บริการตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับก็สามารถมาหาดูกันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้กดเข้ามาอ่านกันแล้วนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ติดต่อนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วเราใส่เลขออเดอร์ของคุณ ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถ add ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ส่งต่อด้านล่างตรงนี้ได้เลยคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูผู้ติดตามของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วหรือยังเนาะ ตอนนี้ผู้ติดตามของเราก็มีอยู่แค่ 47 คนเองนะครับผมเดี๋ยวก็จะขออนุญาตรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ หลังจากที่รีเซ็ตไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการรวดเร็วมากเลยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามของเราขึ้นมาครบตามจำนวนที่เราเลือกไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับส่งให้เพื่อนคุณหรือคนที่รู้จักได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนของคุณเติมมาต่ำ100 บาทนะครับคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น1%ลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้พูดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ